มไปไหม แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนะ สวัสดีแป๊บเดียวจะไปแล้ว ค่อนข้างจะหัวฟูและมอมนิดนึง ใช้ชื่อครับอ้วน ใคร มาเปรี้ยวจะไป คือหนูไม่มั่นใจว่าตอนนี้ล่าสุดมันเหลือบัตรนั่นแหละเราจะมา spoil เดี๋ยวต้องเข้า topic ก่อน จะมา spoil fan meet อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปแล้ว เพราะว่ามี หลายสิ่ง เสียงน้องโยก้องเหรอ เพราะว่าน้องโยตั้งโทรศัพท์บนเทียนหอมหรือเปล่า เกี่ยวไหม เส้นนี้คืออะไร มีดีกว่า มีเส้นนั้นดีกว่า ไหม ไม่รู้แหละ ทำไมเสียงอู้อู้ทุกคนได้ยินเสียงอู้อู้เหรอ งั้นตั้งยังไงให้มันไม่อู้อะ คือหนูเอาโทรศัพท์ตูดโทรศัพท์วางไว้บนเทียนอะ อู้ไหม ฮัลโหล ไหนไหนไหน spoil ไม่บอกหรอก คนนี้ยิ่งไม่บอกเลย เพราะว่ายังไงก็ไม่มาหาน้องโยอยู่แล้ว มีพี่พีค มีพี่พีค เชื่อไหมไม่รู้ หน้าโล้นมากขออภัยด้วยนะ ฟังรู้เรื่องโอเค เพราะฉะนั้นพูดเลยละกัน เพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะ พี่อยู่เกาหลีอยากไปดู เง่ เสียงงูอี้อยู่ก็ปล่อยมันไปเถอะ แป๊บเดียวหนีใช่ไม่เป็นไรทุก เราอย่าอะไรเยอะ ขี้เกียจตอนนี้ไม่มีเวลาจะหาขาตั้งกล้องแล้ว โอเคจะ spoil เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดที่หนูเช็คคือมันเหลือ 151 ที่ แล้วหนูบอกว่าถ้าเหลือ 150 หนูจะ spoil ใช่ไหม ซึ่งถ้าไม่ spoil วันนี้ก็ไม่น่าจะมีเวลาแล้ว อุ๊ย จริงเหรอ ตอนนี้เหลือ 149 เลิศเลยล่ะ ตอนนี้เหลือ 119 แล้ว เพราะฉะนั้นเรา spoil ได้แล้ว แล้วหนูเห็นว่า Lady Zone หมดแล้วด้วย ขอบคุณทุกคนมาก เฮ้ย หัวไม่เลิศเลยวันนี้ ขอให้ที่นั่งที่ถูกต้องแบบพูดไม่รู้เรื่องเลย ขอให้ได้ที่นั่งดีๆ ใช่ ขอให้ทุกคนได้ที่นั่งดีๆ จะ spoil ว่าอะไรดี ทุกคนอยากรู้อะไรทุกคนถามมาดีกว่า ให้เวลาทุกคน10 นาทีถ้วน เพราะว่าหนูหิวข้าวมาก หนูเพิ่งซ้อมเสร็จ แล้วเดี๋ยวจะต้องไป เขียน แบ่งท่อนร้อง จะบอกว่าแฟนมีรอบนี้ได้ลองเขียนบล็อกเอง คือก็ไม่ยิ่งใหญ่หรอก แต่ก็รู้สึกว่า เอ้ย เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ตั้งแต่เป็น BNK มา แต่รอบนี้ได้ลองเขียนบอก เสียงไม่ชัดทุกคนฟังออกไหมล่ะ เพราะว่ามีเวลาแป๊บเดียวเนี่ย เก่งนะ เดี๋ยวขึ้นไปเต้นบนเวทีครับ มี sequence หมายถึงว่ามีว่างให้ทุกคนไปขึ้นไหม ก็ถ้าอยากจะขึ้นก็วิ่งขึ้นมาได้ แต่ระวังพี่กาดอาจจะลากลงไป ไว้ครั้งหน้า คือบางคนสนใจจะขึ้นเต้นจริงๆเหรอ เพิ่งกด2ใบเมื่อกี้เลยเหรอ49เลิศเลยล่ะ ถึง10เพลงไหม ไม่มั่นใจเลยล่ะ คิดว่าประมาณ9ค่ะ เพราะว่าหนูมีเล่นเกมด้วย <laughs> อันนี้ตรงมาก ถึงจะวงเล็บเยอะขนาดนั้นก็ตาม <laughs> มีไหมนะ ทุกคนว่าหนูกับแพนสนิทกันปะ รอบนี้มีใครมี member มาขึ้น ไม่ใช่แค่หนู มีแขกรับเชิญมา แน่นอน จะเป็นคนที่หนูสนิท แล้วก็ นั่นแหละ เป็นคนที่หนูสนิท รอรอบหน้าได้ไหม เดี๋ยวขึ้นไปเต้นด้วย รอบหน้าคือ ตอนไหน เราจะมีแฟนมีตอีกไหม เติมไฟให้น้องยังเติมแล้วจ้า คิดถึงน้องโยมากเลยล่ะ ขอบคุณนะ คิดถึงแล้วไปแฟนมีหรือเปล่าล่ะ มีน้องโยก็พอสำหรับพี่เลิศ ใบว่ามีแขกรับเชิญทั้งหมด ถ้าน่าจะประมาณ7คนค่ะ รวมหนู ไหม รวมหนู มี7คน มีเพลงที่หนูเคยใส่ชุดแล้ว แต่แบบว่ายังไม่เคยเต้นแบบจริงๆจังๆให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็เป็นเพลงที่ แล้วก็มีเพลงที่ทุกคนอยากเห็น คิดว่าทุกคนอยากเห็นกัน แล้วก็มีเพลงที่เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในทุกช่วงเวลาของหนู ส่วนมากอันเนี้ยหนูจะเรียง stage แบบว่า เป็นเพลงที่มีความสำคัญ คือที่บอกแล้วว่า setlist รอบนี้คือถ้าสมมติแก๊สไปแล้วไม่ได้เต้นบางเพลงในเนี้ย คือจะรู้สึกเสียดายย้อนหลัง เพราะฉะนั้นก็เลยใส่มันมาใน fan meet แล้วก็เท่าที่แบบหลายๆคนพูดมาคิดว่า stage หนูน่าจะเป็นแบบว่าแนว ดูจะเป็นไอดอลที่สุดแล้ว หมายถึงว่า ในบรรดาเพื่อนๆ fan meet สี่คนอะไรเงี้ย setlist หนูน่าจะเป็น setlist แบบ BNK48 ไม่ใช่แค่ว่าแบบอะไรไม่ได้มีเพลง BNK48 หมดหรืออะไรต่างๆนะ แต่แบบ เป็นแบบว่าไอดอล นั่นแหละ ที่รู้สึกว่าจะ ถ้าไม่เต้นน่าจะเสียดายในชีวิตโยเกิร์ต BNK48 นั่นแหละมีลำไหมพี่อยากม่วนถ้าพี่สามารถหาเพลงขึ้นมาลำได้ ก็คือน้องโยจะร้องทุ่งแสงดาวทั้งหมด7เวอร์ชันมีถึงไหมไม่รู้พูดไปเรื่อย นั่นแหละ เอ้ยเมื่อกี้พูดว่าทุ่งแสงดาวหรือหัวใจใกล้กัน มีคนเมนเรื่องทุ่งแสงดาวมา มีหรือเปล่า คือถ้าบอก setlist เลยมันจะไม่สนุกหรือเปล่าล่ะแบบว่าทุกคนจะไม่ลุ้นกัน แต่นั่นแหละ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะ แต่เราเน้นแบบว่าหนูบอกแล้วว่าทุกคนอย่ากดดันเพื่อนๆนะ ทุกคนอย่ากดดันเพื่อนๆหนูบอกเพื่อนๆว่าเอ้ยจอยไม่เป็นไรขอบคุณที่มาขึ้นมากๆจอยๆนั่นแหละ ทุ่งแสงดาว The Musical ก็น่าสนใจประมาณนั้น member ก็มี แป๊บนึงนะครูทักมา แป๊บนึงนะ อยากดูทุ่งแสงดาวกดบัตรหรือยัง ทุ่งแสงดาวก็เป็นเพลงหนึ่งที่มีความทรงจำกับหนูนะหนูจะไม่เต้นจริงๆหรอ ไม่ต้องบอกหมดบอกแค่อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆก็มีเพลงที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นหลายเพลงเลย แล้วก็มีเพลงที่ อยู่ในความทรงจำหนู ประมาณนั้น แล้วก็เป็นเพลงที่แล้วก็มีเพลงที่หนูบอกว่าหนูเคยอยากเต้นแต่สุดท้ายยังไม่ได้เต้นสักทีอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้น สปายของรางวัลไหมไม่ครับ ทั่วไปเลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากได้ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนใครยังไม่กดบัตรกดได้ใช่แล้วมันมีบ้านทำกิจกรรมด้วยนะ เหลือแบบลด100ไหมคะ cashback ไม่รู้ แต่นั่นแหละ ใครยังไม่กดบัตรได้ตอนนี้เหลือ149ที่ ดีใจมากเพราะเกินครึ่งแล้ว อย่างน้อยก็เป็นจุลินทรีย์เกินครึ่ง ถึงจะไม่ใช่จุลินทรีย์ทั้งหมดแต่ก็เอ็นดูน้องโยได้นะคนอื่นๆที่มาดู ใครที่แบบเอ็นดูน้องโยก็แวะมาดูได้ หมดแล้วครับของบ้านเอาเหรอ โปรครบแล้วโอเค คือหนูไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนคือ หมายถึงว่าไม่ได้ทำอะไรคือแบบไม่ได้ส่องโซเชียลไม่ได้ อะไรเลยคือ ปวดหัว <laughs> แอบแบบสมองเต็มนิดนึง วันนี้ก็ดูจะพูดไม่รู้เรื่องด้วยคือตอนแรกก็แบบหรือยังไม่ไลฟ์ดีหรือว่าจะพิมพ์ spoil แบบพิมพ์เอาอะไรอย่างงี้แต่คือพูดน่าจะเสร็จเร็วสุด งง ที่นั่งตรงไหนดีที่สุดอยากเจอพี่โยเต็มตามันสุ่มนะสิ นั่นแหละที่นั่งทุกที่เห็นหมดเดี๋ยวได้เจอน้องโยแน่นอน ก็หัวหนูฟูมากจริงๆทุกคน แบบว่า คือปกติหนูเป็นคน ตอบแชทช้าประมาณหนึ่งหมายถึงว่าแบบ ดูถ้าสมมติจับโทรศัพท์อยู่คือจะตอบเร็วมากแต่ถ้าไม่จับอยู่คือส่วนมากหนูไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์หนูจะเล่น iPad มากกว่าถ้าไม่จับ โทรศัพท์ก็จะไม่ค่อยตอบเลยแต่แบบงานนี้เป็นงานที่หนูต้องแบบ ตอบทุกอย่างไม่งั้นหนูจะแบบลืมแล้วก็ไม่ได้ตอบ แล้วก็ห้ามตอบในใจด้วยเพราะว่าจะลืม ทำไมหน้ามาเป็นงี้ ตึ๊ดเอมันแถวดอยนั่นสิเอคือแถวหลังนะเอคือไล่ลงไปนะ ไปไม่ได้ติดงานแต่ส่งขอบคุณครับอยากว่าไปวันอาทิตย์และ มาสนุกกันนะทุกคนคือหนูก็ไม่มั่นใจว่าคือพูดไปก่อนเพราะแอบกลัวตัวเองนิดนึงด้วยความที่ ไม่รู้ก็รู้สึกกลัว แบบว่า อยากเน้นสนุก มากกว่าที่จะรู้สึกว่าอุ้ยมาเพื่อดูแบบ ความถูกต้องความอะไรต่างๆเพราะหนูก็บอกเพื่อนเหมือนกันว่าแบบว่าแบบจอยๆได้เลยถ้ารู้สึกว่าแบบเอ้ยจะพูดอะไรจะทำอะไรหรือจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้เลยหนูก็บอกเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนที่มาขึ้นเกร็ง เพราะหนูเชื่อว่าจุลินทรีย์ก็ทุกคนก็แบบใจดีอยู่แล้ว คือเพื่อนบางคนก็แบบคือบางท่าเอ้ยบางเพลงมันเป็นเพลงใหม่ใช่ไหมคะแล้วทุกคนรับท่าแล้วก็ฟีลแบบอุ๊ยกลัวเต้นผิดกลัวนู่นนี่นั่นคือหนูก็บอกเพื่อนว่าเอ้ยถ้าสุดท้ายมันเต้นผิดไม่เป็นไรจอยๆ หนูอนุญาตให้จอยไม่ต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาขึ้น stage น้องโยแบบว่าต้องเต้นให้แบบให้ดีให้นู่นนี่นั่นหนูก็บอกเพื่อนว่าแบบจอยๆได้เลย แบบว่าเน้นสนุกสนาน เพราะเชื่อว่าทุกคนก็คงไม่มานั่งจับผิดกัน หนูเชื่อแบบว่าจุลินทรีย์ก็คงไม่จับผิดเพื่อนๆว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้มาขึ้นแล้วเต้นผิดทำไมไม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะอยากให้ทุกคนที่มาขึ้นแล้วก็มาดูอะสนุกกับมันที่สุด แฟนมีใครเขาโชว์ skill กันคือครูอะบอกหนูอย่างหนึ่งครูที่แบบว่าสอนท่าเขาบอกว่าจริงๆอะ แบบว่าหนูไม่รู้ว่าแฟนคลับคิดยังไงแต่เขาบอกว่าจริงๆแฟนคลับก็อาจจะแบบว่าเบื่อกับการดูโชว์แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นคือแบบเพราะว่าเขาตามเรามาก็ 5-6 ปีเขาดูโชว์มากี่โชว์และอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากมาแบบ มาสนุกกับเราอะไรอย่างงี้มากกว่าใช้เวลาด้วยกันมากกว่าอย่าไปกดดันว่าเฮ้ยมันจะต้องออกมาสมบูรณ์แบบมันจะต้องแบบ นู่นนี่นั่นครูบอกว่าคิดว่าแฟนคลับทุกคนน่าจะอยากเห็น stage นี้อยากเห็นหนูในเวอร์ชันที่สนุกแล้วก็ เป็นตัวเองที่สุดอะไรประมาณนั้น ไหม <laughs> ทุกคนคาดหวังไหม นั่นแหละทุกคน3 นาทีหนูต้องไปแล้ว หนูขอไปจัดการ แบ่งเพลงก่อน เพราะเดี๋ยวต้องส่งงานครูด้วยส่ง อะไรให้ครู ต่างๆ ถ้าให้ลุกมาเชียร์ก็จะถ้ามีให้อังกอร์ลุทุกคนก็ช่วยอังกอร์ลุด้วยหรือไม่ก็ถ้าบางเพลงที่มันมีจังหวะให้ตะโกนน้องโยได้ทุกคนก็ตะโกนน้องโยกันหรือว่า แบบว่า ไม่รู้หนูเชื่อว่าแฟนคลับหนูทุกคนน่าจะ enjoy นั่นแหละไม่ว่าเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆที่มาขึ้นพูดอะไรอะไรทุกคนก็ตั้งใจฟังแบบว่าสนุกสนานไปกับเพื่อนๆได้ ไม่ได้ขึ้นคนเดียวครับไม่ได้ขึ้นคนเดียวเผื่อใครแบบว่าน้องโย solo stage เลยหรอแบบไม่มีแขกรับเชิญมาขึ้นอยู่ ประมาณนั้นสู้ๆนะไว้เจอกันโอเคไว้เจอกัน เจอกันมีใครยังไม่กดไปกดได้ กดได้กดได้สนุกสนุก แอบกดดันนะทุกคน คือมันเป็นงานแรกที่แบบเราต้องมาจัด setlist วางนู่นวางนี่วางนั่นอะไรเงี้ยเขียนบล็อกด้วยคือตอนแรกหนูก็แบบคือหนูอะทักไปถามพี่ฟางว่าแบบเฮ้ยมันเขียนยังไงคือหนูไม่เคยเขียนใช่ไหมคะแล้วก็แบบต้องเขียนใส่อะไรแต่คือตอนนั้นมันดึกแล้วพี่ฟางน่าจะนอนแล้วหนูก็เลยแบบเอาไงดีก็เลยนั่งงมเขียนแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็แบบ ก็รู้สึก เราก็ทำได้นี่หว่าอะไรเงี้ย นั่นแหละ มี guest แบบที่ guest ไปแล้วมาไหมครับมีคนที่สนิทมา ตอนแรกอะคือหนูแอบกระซิบไปไหมหนูเสียดายมากคือหนูอะ ไม่รู้ว่าคนอื่นแฟนมีคนอื่นเขา spoil กันหรือยังแต่คือหนูได้ยินว่าแบบเอ้ยมีแขกรับเชิญที่แบบว่า เป็นรุ่นพี่หรืออะไรมาขึ้นนะอะไรเงี้ย นั่นแหละแล้วหนูแอบเสียดายว่าเฮ้ยหนูไม่กล้าคือหนูเป็นคนแบบ <laughs> ไม่กล้าทักไปชวนคนนั้นอะไรเงี้ยแต่คือทักไปคุยนะ มีแบบทักเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหลัง stage จบแต่คือแบบ มีคนนึงที่หนูคุยแล้วก็แบบแต่หนูก็ยังไม่กล้าแบบว่ามาแบบมาขึ้น stage หนูไหมอะไรเงี้ยหนูเกรงใจเขาอะ ก็เลยยังไม่ได้ ก็เลยเสียดายนิดนึง นั่นแหละ บายบายล่วงหน้าส่งกำลังใจให้ขอทำนะขอบคุณครับมาสนุกกันเยอะๆ ไลฟ์นี้ถ้าพูดไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยเพราะว่า วันนี้รับท่า ประมาณ3เพลง <laughs> คนที่ฟิลิปปินส์ว่างไหมคนที่ฟิลิปปินส์ไม่ว่างพูดเลยเพราะว่าบอกให้มาขึ้นอยู่ตอนแรก มีชื่อชีด้วยแต่ชีไม่ว่างจบ พี่เป้พร้อมเสมอนะคือพี่เป้นี่แหละเป็นคนหนึ่งที่หนูเกรงใจ <laughs> นั่นแหละ จริงๆมีเพลงหนึ่งที่ก็อยากให้พี่เป้มาเต้นด้วยกัน แต่ไม่รู้จะตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วด้วยแหละเพราะว่าความไม่กล้าของหนู ใช่ไหมป๊อปได้เลยแบบเลยใช้งานต่อ มีป๊อปเปอร์ไหมนะป๊อปเปอร์ก็ spoil ไปแล้วหรือเปล่านะ น้องโยพักผ่อนด้วยนะขอบคุณครับหน้าหนูอยู่ดูยมปะคือมันดู โทรมนิดนึงอะ คือแบบช่วงนี้มีหลายเรื่องให้คิดด้วยมีแบบว่า นั่นแหละไม่บอกว่าเรื่องอะไรแต่แบบมีหลายเรื่องด้วยแล้วก็มีเรื่องนี้ด้วยแล้วก็กดดันด้วยเพราะว่ากลัวจะออกมาไม่ดี ใช่ไหมออกค่าตั๋วให้เลย ไหม <laughs> พี่เชอร์มาเต้นไหม ออกค่าตั๋วต้องแบบออกให้พี่เชอร์มาซ้อมด้วยหรือเปล่าออกค่าเดินทางให้พี่เชอร์มาซ้อมที่หอเร็ว รวยจังอะเลยดี ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่าตั๋วให้พี่เชอร์กลับมาแต่เอาค่าตั๋วให้น้องโยไปหาพี่เชอร์ เอาน้องโยอยากไปญี่ปุ่น เอามาเอามา แม่ป๊อป spoil ตัวเองแล้วใช่คือแม่ป๊อปบอกแฟนคลับตั้งแต่วันที่แบบมีคนถามคือที่งานอุ๊ยกดละ แซบแซบเลย ไม่มีพี่พิงค์นะเสียใจหรือเปล่ามีแต่น้องโยนะ เอามาเป็นตัวโจ๊กเลยเป็นตัวโดนป่ะพี่เชอ ไม่เอาไม่เอาน้องโยไม่แกล้งพี่เชอ พี่น้องโยบอกพี่ป๊อปว่าห้ามบอกนะ จบคือวันนั้นแบบเวลาแฟนคลับพี่ป๊อปถามว่าเอ้ยไปขึ้นแฟนมีน้องโยไหมไปขึ้นแฟนมีน้องโยไหมพี่ป๊อปตอบหมดเลยว่าไปนู่นนี่นั่น <laughs> หนูแบบเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่ได้อะไรนะบอกได้บอกได้ นั่นแหละอะไรกดตรงนั้นจริงเหรอนึกว่ากดแค่ stage พี่ฟางว้าวซ่า555บวก เพราะว่าตั้งแต่ประกาศแก๊สออกงานถูกไม่ให้แก๊สน้องโยไม่ให้แก๊สคือเราอะถ้าอุ้ยเราบอกเลยแล้วกันมีพี่ป๊อปอะคือหนูอะทาบทามพี่ป๊อปไว้ตั้งแต่วันที่พี่ป๊อปประกาศแก๊ส ลงเวทีมาปุ๊บหนูร้องไห้แงแงเลยหนูแบบแล้วหนูจะมีคือมันแบบหลายเรื่องแล้วเราก็แบบ พี่ป๊อปก็บอกว่านี่ไงเดี๋ยวถ้ามีงานแบบงานแฟนมีหรืองานอะไรอะน้องโยเรียกพี่ไปขึ้นได้เลยนะนี่เขาพูดประโยคนี้เจอเลย เจอเลย20เพลงป๊อปเปอร์เต้นคนเดียว อยากเล่นอยากเล่นนั่นแหละ แต่เห็นมิชาด้วยนะมีมิชาหรือเปล่านะหนูสนิทกับมิชาไหมนะ มีอะไรที่หนูจะเต้นกับมิชาได้บ้างนะ พูดแล้วนะพูดแล้วอันไหน20เพลงป๊อปเปอร์นะ น้องโยลงนะน้องโยไม่เต้นนะ20เพลงคือให้ป๊อปเปอร์เต้นเลย3ชั่วโมงให้ป๊อปเปอร์คนเดียว ป๊อปเปอร์วางไมค์เพราะเมื่อยเฉยถูก มีประมาณกี่เพลง spoil ได้เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามี9เพลงแบบคิดว่า9เพลงค่ะแล้วก็มีเล่นเกม อะไรต่างๆ ขอให้ทุกคนหนูไม่มั่นใจว่ามันสุ่มที่นั่งวันไหนแต่ขอให้ทุกคนสุ่มที่นั่งได้ ดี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 ที่สุดคือมันก็อวยพรให้ทุกคนดีไม่ได้หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องมีคนที่นั่งหลังๆใช่ไหมแต่ก็ เป็นกำลังใจให้แต่คิดว่า ทุกคนคงได้เห็นหนูแหละไม่ว่าจะนั่งหลังแค่ไหน ยกเว้นตอนโชว์อาจจะหลังนิดนึงแต่มันจะมีให้เราไปเล่นให้เราไฮบายกันอะไรนี้แน่นอน ตืดตืดตืดอะไรนะโอชิเบะชะ ไปเรื่อยหรือเปล่า ไม่มั่นใจ สงสารข้ออุ๊ยทุกคนเที่ยงคืนแล้วหนูจะต้องไปแล้วสงสารข้อเข่าป๊อปเปอร์ไม่เป็นไรยังแข็งแรงอยู่เพิ่งเลข2ตอนปลาย แรงปะเราเล่นเพิ่งเลข2ตอนปลายยังแข็งแรงเป็นชีที่แข็งแรง ดีใจจะได้ดูน้องโยเต้นเต็มๆสักที แซวว่าไม่ต้องมาถ้ามาดูป๊อปเปอร์ห้ามมาหนูจะปิดตาแต่ถ้ามาดูน้องโยอนุญาตให้มาได้ ต้องกรีดให้น้องโยด้วยนะ อย่ามัวกรีดให้ป๊อปเปอร์คนเดียวนะ ตื่นเต้นครับพี่ถึงน้องโยมาจริงหรอมาหรอคนนี้ถ้ามีวิชาพี่จะวิชาโยเพิ่มอีกปีหนึ่ง มันไม่มีดีกว่า จะได้ไม่ต้องหวีด คาดหวังที่นั่น ไปแล้วจริงๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย โซมจุงเบยหนู พร้อมเชียร์ครับเลิศเลยล่ะ อย่าลืมถ้ามีอังกอร์ก็อังกอร์ อยากรู้อะไรอีกไหมมีเพื่อนประมาณนี้ประมาณ7คน เราจะใบ้เป็น พูดไปเรื่อยๆ <laughs> คิดไม่ออกจะใบ้อะไรดีอะ เพลงก็ประมาณนั้นมีเพลงที่ทุกคนเคยเห็นแล้วก็มีเพลงที่ทุกคนไม่เคยเห็นหลายเพลง แล้วก็ มีบล็อกใหม่ๆเกิดขึ้น มีสิ่งที่ทุกคนไม่ได้เห็นนานแล้วแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นทุกอย่างที่ทุกคนอยากเห็นสำหรับน้องโยหรือเปล่าใน stage นั้นไม่มั่นใจไม่อยากพูดให้ทุกคนคิดไป คิดแบบว่าว้าวไปก่อน หาเวลาให้ตัวเองพักผ่อนด้วยนะส่งกำลังใจได้เลยคือจบ stage ปุ๊บหนูจะว่าง ประมาณ ไม่มั่นใจ มันมีแข่งกีฬาภายในด้วยยังไม่รู้เลย ว่าจะว่างไหมแต่คิดว่าว่างแล้วก็เปิดเทอม อาจจะได้พักสัก3วัน อยากเซอร์ไพรส์แบบบอกว่า9เพลงจริงๆ29เพลงน่าจะต้องเต้นยันหว่างเต้นยันเที่ยงคืนเดี๋ยวมาเต้นต่อในไลฟ์แล้วกัน ถ้าอยากดู ยืนถึงอะไรก็รอดูมีน้องโยก็พอแล้วค่ะโอเคทุกคนขอบคุณมากที่มาฟังกันไม่รู้ว่าได้สาระไหมหรือว่าพูดงงๆไหมเพราะว่าตอนนี้ก็งงตัวเองเหมือนกัน ทำไมเมื่อไหร่จะวันอาทิตย์ ไว้เจอกันนะคิดว่าคงไม่ได้มาไลฟ์จนวันอาทิตย์เลย เพราะว่าซ้อมทุกวันเลย ไว้เจอกัน จะเพิ่มแล้วเหรอใช่ ยังไม่ทันได้เที่ยวเลย คือตอนแรกหนูจะไปเที่ยววีคนี้ แต่ไม่เป็นไร นานๆเราจะมีแฟนมีตทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกแฟนมีต <laughs> ดีใจดีใจจะได้เจอทุกคน คนหน้าผากหนูโล่งไหม แบบว่าโนหน้าหมาแปลกๆปะ คือหนูไม่แปลกตัวเองแต่แฟนคลับหนูจะแปลกตาหรือเปล่า ตลกอะ อยากแคปเยอะนะ ตลกมาก บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ขอให้ราบรื่นขอบคุณค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกัน นะ ขอบคุณทุกคนที่กดบัตรมาดูมากๆ ขอบคุณเผื่อในอนาคต บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับคนดูสำหรับของขวัญแล้วก็สำหรับคอมเมนต์นะ ท่านี้ปิดนะคะ <laughs> บายจริงๆแล้ว 1 2 3โอ้ลืมบอก ได้รับของขวัญแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้ของขวัญอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ลงในแอมอีกทีหนึ่ง ถ่ายรูปเบลอๆ ไม่ให้เห็นว่ามีอะไรบ้าง ขอบคุณมากด้วยสำหรับของขวัญ